สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ดิฉันนางสาวอรพันธ์เกิดมงคล ที่จะพาวันนี้นะคะดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการจะพาทุกท่านเข้าสู่งานวัฒนธรรมไทยหล่มขนมเส้นหล่มเก่า และเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ประจำปีพุทธศักราช 2555 ค่ะ และตอนนี้นะคะ ขบวนเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ตัวดิฉันแล้วนะคะ ทุกท่านรอติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงมาตามชมกันเลยค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเล่าเป็นภาษาลมนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่เมืองลมเก่านะครับ เรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีของลมเก่า ซึ่งก็จะ สู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ จากขบวนแห่ข้างหลังที่ท่านได้ชมในขณะนี้ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะข้างหลังดิฉันนะคะ เป็นโรงเรียนอนุบาลสุภาพพิทยานะคะ โรงเรียนนี้นะคะ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหล่มเก่าค่ะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่าน้องๆนะคะน่ารักขนาดไหนนะคะ
ครับตอนนี้ก็อยู่กับขบวนน้องๆหนูๆนะครับ จากโรงเรียนอนุบาลสุภาพพิทยานะครับความน่ารักของน้องๆนั้นก็จะเห็นได้ว่า ได้แต่งชุดแต่งตัวมาอย่างเต็มที่นะครับ ในงานนี้โดยเฉพาะซึ่งก็มีทางคณะคุณครูได้ คอยดูแลนะครับนะก็สีสวยงามปานใด ก็ติดตามชมในช่วงนี้ได้เลยครับ ไปสัมภาษณ์
ค่ะและตอนนี้นะคะน้องๆได้เคลื่อนขบวนจะเข้าสู่ ภายในงานแล้วนะคะ น้องๆหาบขนมจีนนะคะ ซึ่งเป็น อาหารเอกลักษณ์ของลมเก่าเลยค่ะ ขบวนต่อไปค่ะ เป็นขบวนของโรงเรียนบูรณาวิทยานะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลนะคะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่าโรงเรียนนี้เขาจะมีทีเด็ดยังไงค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก็จะเห็นว่าการแต่งตัวของน้องๆนั้นสีสันสดใสนะครับ ก็แสดงว่า มีเรื่องของ ภาพบรรยากาศนะครับที่ประทับใจโดยเฉพาะโรงเรียนบูรณวิทยาครับ คุณครูที่นำขบวนมาโดยการนำของผู้จัดการ สยามนละมูลพันธ์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ภาพนี้ก็คงอยู่ ในความทรงจำนะครับของน้องๆหนูๆตลอดไปครับ
ค่ะและด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นขบวนของชุมชนในเขตเทศบาลทั้ง8ชุมชนนะคะและการแต่งกายของพวกเขานะคะสังเกตดูดีๆนะคะว่าเขาทั้งหมดนะคะจะแต่งกายคล้ายๆดิฉันและพี่เอนะคะซึ่งเป็นการแต่งกายที่ เป็นวัฒนธรรมของหล่มเก่าแท้ๆนะคะตั้งแต่สมัยก่อนนะคะเรามาดูดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนนะคะแต่งได้สวยบรรเจิดขนาดไหนค่ะเชิญชมเลยค่ะ
ตอนนี้ ผมก็อยู่กับขบวนของชุมชน ในเขตเทศบาลนะครับทั้ง8ชุมชนเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์จากหน่อยหนึ่งครับว่าปีนี้นั้นเรื่องของการแต่งตัวนั้นเน้นแบบใดครับ
เน้นเป็นภาษาไทยลมค่ะ โดยเฉพาะไทยลมดั้งเดิมค่ะ เดิมโบราณค่ะ คือชุดอย่างนี้แหละค่ะโบราณนะคะ
เอาแต่กี้แต่ก่อนไทยลมเพิ่นแต่งอย่างนี้กันที่ครับ
ก็เปลี่ยนแปลงแต่เกิบค่ะ เกิบนี่รู้สึกจะทันสมัยขึ้นหน่อยนึงค่ะ แต่ถ้าเกิบแท้ๆก็เป็นเกิบตาช้างดาวนะคะ ใช้เกิบตาช้างดาว ค่ะ
ครับแล้ว
อันนี้ยังทันสมัยแดค่ะหน่อยนึงค่ะ
ครับแล้วใช้เวลาแต่งตัวโดนปะครับเนี่ยครับ
3 ชั่วโมงจังได้สวยขนาดนี้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ค่ะและด้านข้างของดิฉันนะคะเป็นขบวนที่ชาวชุมชนทั้ง8ชุมชนร่วมกันบรรจงกันสร้างให้มีขบวนนี้กันขึ้นมานะคะ ขบวนแต่ละขบวนนะคะก็จะมีนางรำของแต่ละชุมชนร่วมรำแสดงให้พวกเราเห็นกันด้วยค่ะ แต่ละท่านนะคะจะรำได้เด็ดสระตีขนาดไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่เอเป็นคนพาท่านไปชมกันดีกว่าค่ะ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศของนางรำนะครับที่ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับซึ่งก็จะรวมตัวกันทั้ง8ชุมชนนะครับก็รู้สึกว่าปีนี้ครับเน้นจะเป็นชุดที่สวยงามนะครับมีหลายสีสันครับทั้งสีเขียวสีชมพู สีเหลืองนะครับ ก็ นางรำ ก็เป็นนางรำที่ อยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนนะครับของเทศบาลทั้ง8ชุมชนครับ
ค่ะแล้วด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นขบวนที่แห่พระพุทธมหาธรรมราชานะคะซึ่งเป็นขบวนของเทศบาลตำบลหล่มเก่าเองนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเทศบาลหล่มเก่ามีความสามารถในการจัดขบวนได้สวยงามมากขนาดไหนนะคะเชิญชมกันดีกว่าค่ะพี่เอ
ครับเชิญติดตามชมเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ครับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแซงนะครับท่าน ชยพลพรหมดีนะครับเพิ่นอยากให้เพิ่นสัมภาษณ์จักหน่อยว่าเพิ่นได้ เตรียมการในเรื่องของขบวนนี้โดนบันไดและก็มีพี่น้อง ในชุมชนนั้นมาร่วมหลายบันไดครับ
ครับสำหรับขบวนเมืองขนมจีนนะครับอบต.นาแซงเป็นเจ้าภาพร่วมกับอบต.บ้านเนินนาเกาะนะครับวันนี้เน้นเอกลักษณ์ก็คือขนมจีนแล้วก็ พื้นเมืองไทยลมแท้ๆครับครับ
ครับแล้ว รูปแบบในเรื่องของขบวนนี้ในเรื่องของการแต่งกายท่านนายกว่าอย่างไรครับให้เน้นอย่างไรครับ
การแต่งกายพยายามคือเน้นออกไปเอกลักษณ์ของเมืองลมแท้ๆพื้นบ้านพื้นเมืองของเราครับสื่อให้เห็นว่า วัฒนธรรมเมืองลมของเขานั้นเป็นวัฒนธรรมที่ดี สืบสานมาตั้งแต่โบราณนะครับก็ ผมเอง ผู้ฟังอยากจะให้ สืบสานตรงนี้ต่อไปนะครับกับพนักงานทุกคนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นคณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลหล่มเก่าค่ะเรามาสัมภาษณ์เขาดีกว่าค่ะว่า งานในวันนี้เขาคาดหวังกันยังไงนะคะแล้วก็ อยากได้ผลตอบรับจากงานในวันนี้เป็นยังไงค่ะ ค่ะ หนูอยากถามว่างานในวันนี้ท่านคาดหวังกับงานเป็นยังไงบ้างคะ
คาดหวังใช่ไหมคะ อ๋อดูรูปแบบออกมาแล้วดีมากค่ะ สวยค่ะแต่น่า อยากให้จัดอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะก็จากเท่าที่ ยืนสังเกตการมาณที่นี้นะคะก็งานปีนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายๆองค์กรนะคะแล้วก็คิดว่างานวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอหล่มเก่าเราเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ หนูอยากทราบว่าท่านคาดหวังและอยากให้เทศบาลตำบลหล่มเก่าจัดงานนี้ ค่ะ หนูอยากทราบว่าท่านคาดหวังและอยากให้เทศบาลตำบลหล่มเก่าเป็นยังไงในสายตาของท่านคะ
หมายถึงระบบการจัดใช่ไหม ก็อยาก จะให้มีทุกปีเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเรา แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาหารพื้นเมืองของท้องถิ่นของเราของอำเภอหล่มเก่า เพราะว่าขนมจีนน่ะเป็นแหล่งกำเนิดที่นี่จริงๆนะครับ
ตอนนี้นะคะทุกท่านคงจะสังเกตเห็นแขกประชาชนสองข้างถนนนะคะที่มารับชมงานขบวนแห่ประเพณีวัฒนธรรมไทยหล่มขนมเส้นหล่มเก่านะคะ แต่ละสองข้างฝั่งข้างทางนะคะ ประชาชนหนาแน่นมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะพี่เอ
ครับแม่นแล้วครับโอ้หลายแท้ๆครับปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับมีพี่น้องจากหลายๆพื้นที่มาเที่ยวงานนะครับเดี๋ยวจักน้อยก็คงให้ชมขบวนต่อไปนะครับซึ่งเป็นขบวนที่2นะครับจาก ขบวนเมืองขนมจีนนะครับ
และอบตต่อไปนะคะของขบวนที่2นะคะอบตหินฮาวนะคะ เป็นอบต ที่จะแสดงเอกลักษณ์ท้องถิ่นออกมาได้มากขนาดไหน แล้วก็เขาจะแสดงยังไงนะคะ เดี๋ยวให้พี่เอพาทุกท่านนะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ
ครับนี่ก็คือขบวนที่2ครับทินมะขามหวานนะครับจากอบต.หินฮาวนะครับเป็นผู้รับผิดชอบขบวนสังเกตได้ว่าจะมีทางด้านของมะขามหวานนะครับฝักมักใหญ่แล้วครับใหญ่ที่สุดในลมเก่าละ มาอยู่ในมือนี้นะครับสำหรับขบวนที่2นี้ก็ จะ มีพี่น้องนะครับจากในพื้นที่ของอบต.หินฮาวทุกๆหมู่บ้านนะครับมาซอยกัน ทำให้รถแห่ ของอบต.หินฮาวนั้นบ่น้อยหน้าก็ขบวนอื่นอย่างแน่นอนครับ
ดิฉันกับพี่เอนะคะ จะพาทุกท่านไปดูมะขามหวานของ เมืองหินฮาวนะคะ หรืออบตหินฮาวนะคะ ว่าเขาจะใหญ่กว่าเมืองหล่มเก่ายังไงค่ะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าฝักของเขานะคะ รู้สึกว่าจะสวยกว่าจริงๆค่ะ เพราะว่าของดีของเขาจริง ๆนะคะ
แมนครับแมนครับซึ่งครับเป็นมะขามของพี่น้องชาวหินฮาวครับ ก็รู้ว่า อยากรู้ว่าพันธุ์อย่างเดียวต้องไปถามผู้เพิ่นถืออยู่ว่าเป็นพันธุ์อย่างครับ
พันธุ์สีทองค่ะ
พันธุ์สีทองสิครับ ครับแล้วมันบ้านปานใดครับพันธุ์สีทอง
หวานหวานค่ะ
ว่านคือคนเว้าเนี่ยเนาะ
ค่ะ